สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใครที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ยังไม่ลืมคุณ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา เขาเป็นใคร พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ดูเขาจะทุกข์มากนะคะ แล้วคุณนิ่ง คุณนิ่งใส่เขา ความนิ่ง ความไกล ความห่าง ความแตกต่าง คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา เขาทุกข์ เขาอ้อนวอนเรียกร้องหาคุณ คุณอยู่ไกลแล้วคุณก็นิ่ง เขาทุกข์มาก แตกต่างกัน ไกลกันห่างกัน หรือมีปัญหากัน เขา เขารักคุณมาก กามเทพ หัวใจเขามีแต่คุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา เขารักเขาหลงคุณอยู่ตอนนี้ แล้วคุณกับเขามีปัญหาทะเลาะไกลกัน คุณนิ่งใส่เขา พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ เขากำลังหาทางออก คิดถึงจะทำอย่างไรต่อไป ต้องการให้มีคนมาช่วยเหลือ วาดฝันหวังที่จะมีคุณเป็นคู่ อยากอยู่ใกล้คุณ แต่เขาทุกข์ เจ็บปวด และเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก เป็นคนที่เก็บความลับเก่ง นิ่ง แต่เขาดูจะสนุกสนานร่าเริง มีอารมณ์ขัน หัวใจเก่งแกร่งแต่ เก็บ เก็บไว้ในใจ อ่านเดาใจได้ยาก เทพเสาร์ เขากำลังเผชิญอุปสรรคปัญหา เทพศุกร์ เขารักคุณ เขาหลง หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ ใคร ที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ค่ะ เขากำลังเผชิญปัญหา เขารักคุณมาก อีกสองใบ พระแม่นางกวัก เขายังคิดถึง เขาเรียกหาคุณ อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ รักนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคู่ของเขา พระรามกับนางสีดา รักที่ยังมีอุปสรรคปัญหายังไม่สมหวังต้องใช้เวลา อดทนรอคอย ผ่านอุปสรรคปัญหามากมายก่อน คุณอยู่ในความทรงจำของเขา เขาอยากกลับมาหาคุณ เขารักคุณอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เขาไม่ลืมคุณ อาการไกลห่างนิ่ง ทุกข์มาก คุณอยู่ในความทรงจำเขา เขารักคุณ รักมาก ก็รัก ห่วงแห่งความรักความเสน่หาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ รักที่ยังไม่สมหวัง พระรามกับนางสีดา กว่าจะสำเร็จสมหวังเป็นคู่กันต้องผ่านอุปสรรคปัญหามากมาย รอคอย ต้องใช้เวลา กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะผ่านอุปสรรคหลายอย่างนะคะ แต่ก็จะเป็นคู่กันกับคุณ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ เขา ความรักเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คนที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ ความรักเขาจะเป็นอย่างไร จะทำอย่างไรกับคุณ คนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า เขายังจำเรื่องเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขาได้ เขาไม่ลืมเรื่องเก่าๆ ร่วมยินดี เขาอยากแต่งงานกับคุณ ให้ทุกคนมาร่วมยินดี หรือไม่เขาก็คิดที่ดีๆกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเลือกจะทำอะไร เขาก็จะยินดีกับคุณ ให้คุณมีความสุข มีมาคุม เขาอยากอยู่ใกล้คุณ ควบคุมคุณ ไม่ให้คุณมองใคร ไม่ให้ใครมองคุณนะคะ หึงหวง เสน่ห์แรง อยากเริ่มต้นใหม่ รักๆเลิกๆ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณกับเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญ เป็นคู่กัน เขาไม่ลืมคุณ เขารักคุณมากนะคะ เรื่องเก่าๆเขายังจำอยู่ มีปัญหาแต่เขาหวัง หวังว่าจะออกจากปัญหาได้นะคะ คนที่คุณกับเขามีปัญหากัน ยื่นมือเข้ามาช่วย ลำพัง เขาคิด แล้วคุณอยู่ในความทรงจำเขา เขานั่งคิด คิดอยู่คนเดียวจะทำอย่างไรต่อไป หาทางออก ว่าจะแก้ไขอย่างไรในปัญหานี้ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขานะคะ เหมือนเขาว่าคุณเป็นคู่ของเขา เป็นบุพเพสันนิวาส เป็นไม่ใช่เหตุบังเอิญที่ไม่ได้นำมาเจอกัน ตอนนี้ยังมีปัญหา เงา ทำร้าย การทำร้าย แต่เขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบ แต่เขาอยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีคุณมาอยู่ใกล้ๆ ใบสรุป สองเรารู้กัน เหมือนคุณกับเขาก็รู้เข้าใจกัน เขาเข้าใจคุณ รู้ใจกัน ไม่ต้องพูดก็เข้าใจกัน มีอะไรที่คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา ไม่ลืม คุณไม่ลืมเขา เขาก็ไม่ลืมคุณ คู่กัน อันนี้ไพ่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ ระหว่างคุณกับเขา มีอะไรที่เหมือนกันคล้ายกัน แต่ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ แล้วเขาหวัง มีปัญหากันในตอนนี้ จะออกจากปัญหาได้ แก้ไขคิดหาทางออก และเรื่องเก่าๆ ได้สำหรับ เขาวงกต ยังอยู่ในเขาวงกต ยังซับซ้อน ยังเป็นความรักที่ซับซ้อน รักซ้อน ยังต่อสู้ฝ่าฟัน ช่วยกันนะคะ เพื่อมาเป็นคู่กัน เอาชนะอุปสรรคปัญหา เขาไม่ลืมคุณ เขารักคุณมากนะคะ เอาชนะ มุมส่วนตัว ยังเป็นอิสระต่อกัน ชอบคนละแบบคนละอย่าง แล้วต้องใช้เวลา แล้วแต่งงาน เปิดเผยให้ทุกคนรู้ เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณนะคะ ในมือซาตาน รักคุณหลงคุณ แต่อยู่ในปัญหาความซับซ้อน แต่เขาก็จะต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคปัญหา ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ คุณอยู่ในความทรงจำเขา แล้วเขาก็จะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคปัญหา จะต่อสู้เพื่อแต่งงานกับคุณ มีคุณเป็นคู่ ส่องมองคุณอยู่ตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในความทรงจำเขา แล้วเขาจะทำอย่างไรกับคุณอีกค่ะ ในความรักนี้ คิดอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไรกับความรัก คนที่ยังมีคุณอยู่ในความทรงจำ คิดอย่างไรกับคุณ กองไฟในมือยังมีปัญหา แต่เขาก็รักคุณอยู่ เขาจะไม่ปล่อยมือจากคุณ เพราะรักนี้ยังมีปัญหาเหมือนไฟ วุ่นวายทุกข์วิตกกังวล ปมอดีต ปัญหาในเรื่องอดีตที่ผ่านมา ทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ผิดหวังเสียใจ พังนะคะ ประสาทสายความรักที่พัง แต่เขาก็รักคุณอยู่ แล้วเขาทำให้คุณเจ็บปวด ในอดีตเขาไม่ลืม คุณอยู่ในความทรงจำเขา แต่เขาก็นิ่งอยู่ตอนนี้ นิ่ง ความทรงจำนะคะ คุณอยู่ในความทรงจำเขา กองไฟในมือเขาทุกข์ เขาทุกข์เรื่องที่ผ่านมา เขาก็ยังรักคุณอยู่ที่เขาทุกข์วุ่นวายวิตกกังวล เขาไม่ลืมคุณ แต่เขานิ่ง เขา เขาทำให้คุณเจ็บปวด ปมอดีต หัวใจเจ็บ มืดนะคะ ทุกข์ เขาก็ทุกข์เรื่องของคุณ เขาทำให้คุณทุกข์ ให้คุณเจ็บ อาการพัง ปอกลอก ความไม่จริงใจ ปัญหาด้วยตัวเขาเองนะคะ แล้วเขาก็ทุกข์วิตกกังวล แล้วเขาก็รักคุณ ไม่ลืมคุณ เพราะเขายังไม่วาง ไม่ปล่อยมือ ถึงจะเป็นไฟ เป็นปัญหา มาแล้วก็ไป นะคะ ไม่จริงใจกับคุณ ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ รักรักเลิกเลิก หลอกลวง ทำร้าย แค่คนรู้จัก ตอนนี้คุณกับเขายังไกลกันห่างกัน ยังมีปัญหาไม่เข้าใจกัน เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด แล้วเขาอยากถนอมหัวใจคุณนะคะ เนี่ย คุณอยู่ในความทรงจำเขา แล้วแต่เขานิ่ง เขาคิด หาทางออก กลัววิตกกังวล แต่เขาจะรักดูแลคุณอย่างดี ถนอมหัวใจคุณนะ เคยทำให้คุณเจ็บปวดในอดีต ตอนนี้เขาจะดูแลหัวใจคุณถนอม อย่างดี ห่างไกลใจจาง ความทรงจำ แต่เขาว่าคุณกับเขาห่างไกลกัน เขาว่าคุณจะไม่รักเขา หัวใจจาง ลืมเขาไปแล้ว ด้วยปัญหา มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาด้วยการกระทำของเขา ตอนนี้ไม่จริงใจไม่เข้าใจกัน ผลประโยชน์บังตา ด้วยปัญหาตัวเขาเอง เห็นผลประโยชน์ เรื่องอื่นมากกว่าหัวใจคุณ ทำร้ายหัวใจคุณนะคะ แต่เขาก็หวังฟ้าหลังฝน ชีวิตจะสดใสสวยงาม ถ้าคุณอยู่ในความทรงจำเขา เขาจะถนอมดูแลหัวใจคุณอย่างดี มีความสุขความรักจะสำเร็จสมหวัง เขาก็หวังอยู่นะคะ คำสาบานเป็นเหมือนคู่กันมา คุณเป็นคู่ของเขา เขาไม่ลืมคุณ เขารักคุณ เขาจะถนอมดูแลหัวใจ แต่ตอนนี้เขานิ่ง นิ่งคิดว่าจะทำอย่างไร แต่ก็มีความหวัง